เนี่ย
เอาเร็ว
เอายาย
พูดว่า
จะได้ยิน
อะไรก็ได้เธอพูดให้พี่สาวเธอ มีความสุขมีความเจริญอะไร
มีความสุขมีความเจริญอะไรอีก
เลี้ยงน้องต่อไปตลอดไป
เอาพูด
นั่งแล้วพูดไม่ได้
ได้พูดต้องได้สิเอา
ก็บอกแล้วนี่ไงพูดอยู่เนี่ยพูดตามมาเนี่ย
อวยพรให้พี่เขาหน่อย
ป้าดู
เรื่องเลยเด็กไอ้ดูสิไอ้อะไรวะ
การสิทธิ์
ดูสิ ตั้งใจตั้งใจ อวยพรให้พี่เขาหน่อย
ชีรา
เอาดิ เดี๋ยวยกผมจะหลุดแล้วนะ
ตลอดไป
นี่ปลดบ่อยปลดบ่อย
เร็วเร็วเร็ว
ต่อไปนี้ ปีใหม่นี้
เอาเป็นงานเป็นการอวยพรให้พี่เขา
ยืน คนแก้ว
จนแก้ว
เรื่องอื่นรู้หมดแต่เรื่องนี้ไม่ได้เรื่อง เอาพี่จะได้กลับบ้าน โอ้
อ้าวขอ
พี่
ให้พี่สุขภาพแข็งแรง
เลี้ยงน้องตลอดไป
เลี้ยงน้องตลอดไปดูแลครอบครัวให้หมด
นี่เนี่ยคำนี้มันสำคัญ
สุขภาพแข็งแรงทุกอย่างไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลกับใครอยู่ใครตัวมันพี่
พี่เลี้ยงหนูคนเดียว
น้องทองนะ น้องคนรอง
ใช่
น้องคนรอง
หมดแล้วนะมึงอ่ะ
ขอให้พี่
ขอให้พี่ได้เป็นร่มโพล่มไทร
นี่
ของหนูด้วยนะยามหนูเดือดร้อน
ยังไม่ทันอะไรเลยกิน
นี่
สองครั้งที่ประโยคสุดท้ายกันทุกคนเลย
นี่หมดด้วย
อ้าวพี่ล่ะแล้วพี่อ่ะ
เต็มหน้าเลย
พี่แต่ว่า
หลาน
พี่ยังไม่ขาดคำเลยพี่เรียกอีกหมดอีกแล้ว
ปล่อย
เพื่อนกันไงเพื่อนกัน
เดี๋ยวต่อที่บ้านใช่ไหม
ไปคาราโอเกะที่บ้าน
เออโอเค
ไปปะ
แต่
สำลักเลยลุงไปสำลัก
ใต้รอบมาลุลีนี่จะร้องตลอดไป
กติกไม่ลืมพี่
ไม่ใช่อะไรสงสัยไม่ปฏิเสธ
ว่าไม่เสร็จไป
ไปเป็ด กติก
ห้องน้ำ